안녕하세요นะครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศเกาหลีนะครับผมในคลิปนี้ลุงก็จะมารีวิวนะครับผมการอัปเดตครั้งยิ่งใหญ่ในเซิร์ฟประเทศเกาหลีในวันนี้เนาะก็จะเป็นการอัปเดตแผนที่ใหม่เข้ามานะครับผมพร้อมกับกิจกรรมที่ collab กับตัวละครด้านซ้ายตรงนี้เนาะเห็นไหมว่าจะมีน้องแมวนะครับผมน้องหมาแล้วก็น้องนก แล้วก็น้องหนูหูใหญ่นะครับผมอ่ะก่อนอื่นเลยเราก็ต้องไปดูอีเวนท์ที่อัปเดตในวันนี้ก่อนนะครับผมก็จะเป็นอีเวนท์ที่เกี่ยวกับจี้นะครับผมแล้วก็ในวันนี้ จี เอ็ม สุดแสนจะใจดีนะครับผมจัดจี้หมวกใหม่มาให้เราถึงสองจี้ซึ่งมีลักษณะเหมือนกันแต่แตกต่างกันแค่เลขนะครับผมกับจี้หมวกอวกาศเวอร์ชันแรกนะครับผมความสามารถของน้องก็คือ เมื่อเราสวมใส่น้องเนาะเพิ่มอัตราการควบคุมลูกเต๋านะครับผม ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์บวกอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์มากดคู่คีย์นะครับผมเมื่อเราทำการก่อสร้างแลนด์มาร์คของเราหรือว่าตกแลนด์มาร์คของเรานะครับผมมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่จะวาร์ปไปยังพื้นที่พิเศษหรือว่าพื้นที่มุมใดก็ได้นะครับผมอย่างสุดท้ายเนาะก็คือเมื่อเราทำการก่อสร้างแลนด์มาร์คของเราหรือว่าตกแลนด์มาร์คของเรานะครับผมมีโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์วางจุด stop บนพื้นที่ใดก็ได้อ่าเป็นไง เฮ้ยเดี๋ยวนี้จุด stop มาแรงนะครับผมยังไม่จบนะครับผมหมายเลขสองนะครับก็ควบคุมลูกเต๋าห้าห้าบวกอีกสิบห้ามากดคู่คี่เหมือนเดิมนะครับผมแตกต่างกันตรงที่เมื่อเรานะครับผมตกมายังแลนด์มาร์คของเราใน turn ของเรามีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับผมที่จะวาร์ปไปยังพื้นที่ใดก็ได้พร้อมกับก่อสร้างแลนด์มาร์คทันทีนะครับผมก็เป็นความสามารถในการ drop แทนความสามารถ ในการ teleport หรออ่านั่นเองแล้วก็อย่างสุดท้ายเหมือนกันนะครับผมก็คือเมื่อตกแลนด์มาร์คหรือว่าก่อสร้างแลนด์มาร์คเนาะมีโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับผมวางจุด stop บนพื้นที่ใดก็ได้อืม meta จุด stop เหรอตอนนี้ น่าจะใช่นะครับผมจี้อื่นๆที่กลับเข้ามาใหม่นะครับผมก็จะมีรองเท้า paint นะครับผมก็มีความสามารถในการตกแลนด์มาร์คของศัตรูเนาะจ่ายค่าพลังพื้นฐานนะครับผม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ก็ป้ายสีเป็นระยะเวลาสอง turn นะครับผมใน turn ของเราเมื่อเราตกไปยังแลนด์มาร์คของเรานะครับผมมีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ที่จะเลือก drop ไปยังพื้นที่ใดก็ได้เนาะแล้วก็มีความสามารถในการป้องกันการโจมตีนะครับผม เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ทั้งหมดสองครั้งนะครับที่ต่อไปนะครับผมเป็นราชาในประเทศหมีขังกงนะครับผมความสามารถก็คือเมื่อศัตรูทำการย้ายเกินสองครั้งภายในหนึ่ง turn นะครับผมมีโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ย้ายศัตรูไปยังเกาะร้างนะครับผมแสดงผลสองครั้งเนาะเมื่อเรานะครับผมก่อสร้างแลนด์มาร์คของเราหรือว่าตกแลนด์มาร์คของเรานะครับมีโอกาส เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ที่จะวาง จุด stop บนพื้นที่ใดก็ได้จุด stop อีกแล้วเหรอใช่แล้วครับผมแล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับใน turn ของเราเมื่อเราตกไปยังเมืองของเราเนาะมีโอกาส สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับผมที่จะขังกรงศัตรูภายในแถวทั้งหมดนะครับ โอเค จี้ต่อไปนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นจี้น้องตุ๊กตาขังกงนะครับผม ความสามารถก็เมื่อศัตรูของเรานะครับผมทำการได้รับแลนด์มาร์กเนาะมีโอกาส ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมยิงระเบิดตามใจฉันใส่เมืองศัตรูนั่นเอง จี้ต่อไปนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นน้องราชาชุดกันฝนหมายเลขสองนะครับผมที่มีความสามารถในการชาร์จ super shield นะครับผม ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตอนเริ่มต้นทะลุเต่าเนาะบวก สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อไม่แสดงผลสามารถชาร์จได้สูงสุด สอง ขั้นนะครับผมเมื่อศัตรูทำการได้รับแลนด์มาร์กเนาะมีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมที่จะผุดแลนด์มาร์กตามศัตรูไม่มีบวกเปอร์เซ็นต์เพิ่มนะครับผมส่วนอย่างสุดท้ายก็เมื่อเราตกไปยังแลนด์มาร์คของเรานะครับผมมีโอกาส แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะใช้เข้ามาทางพื้นฐานนะครับผม เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อเรียกศัตรูมาแบบสุ่มหนึ่งคนนะครับผมอ่ามีบัตรเชิญปาร์ตี้ในตัวนั่นเองที่ต่อไปนะครับผมเบจจี้โจมตีอีกแล้วนะครับผมสำหรับแกนแม่เหล็ก super shield เนาะความสามารถก็คือเมื่อเรานะครับผมเริ่มต้นการทะลุเต่ามีโอกาส ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมที่จะชาร์จ super shield เนาะสามารถชาร์จได้สูงสุดสองขั้นบวก สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อไม่แสดงผลมีความสามารถในการป้องกันการ victory นะครับผม เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมดหนึ่งครั้งเนาะแล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับผมเมื่อเราทำการตกไปยังแลนด์มาร์คของเราหรือว่าก่อสร้างแลนด์มาร์คของเรานะครับผมมีโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะดูดสี่ช่องหน้าหลังนะครับจี้ต่อไปนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นจี้อ่าโดรนอีกแล้วเหรอความสามารถนะครับผมก็คือเมื่อศัตรูได้รับแลนด์มาร์คนะครับผมมีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ ผุดแลนด์มาร์คตามนะครับผมเมื่อเรานั้นทำการตกแลนด์มาร์คของเราหรือว่าก่อสร้างแลนด์มาร์คของเรานะครับผมมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะที่จะวาร์ปไปยังมุมใดก็ได้หรือว่าพื้นที่พิเศษใดก็ได้นะครับผมอย่างสุดท้ายก็จุดตรวจอีกแล้วนะครับผม เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเราทำการตกแลนด์มาร์คของเราหรือว่าก่อสร้างแลนด์มาร์คของเราเนาะ อืมทำไมจุดตรวจเยอะจัง จี้ต่อไปนะครับผมก็จะเป็นจี้ป้องกันล้วนๆเลยนะครับผมก็จะมีความสามารถในการป้องกันการ paint นะครับผม เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะแล้วก็ป้องกันการ victory เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็ป้องกันศัตรูวาร์ปเนาะก็คือราชาเนรเทศนั่นเองนะครับผม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สองครั้งนะครับ จี้สุดท้ายแล้วนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นโดรนราชาเนรเทศโล่ป้องกันสุดๆอีกแล้วนะครับผมก็คือป้องกันศัตรูวาร์ปเนาะสองครั้งนะครับผมแล้วก็ป้องกันการขังกรงนะครับผมส่วนอย่างสุดท้ายก็ป้องกันการป้ายสีนะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จบเอามาเน้นป้องกันเหรอเหมือนว่าด่านใหม่นะครับผมแบบใหม่ที่เข้ามานั้นก็จะเป็น map ที่ ต้องใช้จุด stop ในการทำอะไรบางสิ่งบางอย่างเนาะก็จะเห็นว่ามีแต่จุด stop มาล้วนๆเลยนะครับผมวิธีการหาจุด stop พวกนี้นะครับผมเราก็ต้องสะสมเนาะฟองสบู่ A นะครับผมทั้งหมดหกอันแล้วก็เอามาแลกนะครับผมเป็น ขวด S บวกหรือว่าขวด S เฉยๆนะครับผมถ้าเกิดว่าเราโชคร้ายหน่อยได้ขวด S เฉยๆก็สะสมขวด S สองอันเพื่อเอามาแลกเป็นขวด S บวกนะครับผมหรือจะเอาขวด S มาแลกเป็นแสงแห่งเกียรติยศก็ได้แต่ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับผมหาจี้ดีกว่าเนาะสะสมขวด S ทั้งหมดแปดขวดนะครับผม S บวกแปดขวดก็จะรับจี้ที่เราอยากได้ไปเลยพร้อมกับกล่องสุ่มนะครับผมขวดอีกเนาะ หนึ่งถึงสาม ชิ้นนะครับจบจี้นะครับผมต่อไปเราไปดูกิจกรรมข้างล่างกันดีกว่าก็คือ Black Friday นะครับผมถ้าเกิดว่าใครมีทรัพย์สินเหลือมากมายเนาะก็เอามาอุดหนุนได้นะครับผมราคาสงวนที่แปดสิบเก้าบาทแต่จะเติมในระบบ Android ไม่ได้นะครับผมเพราะว่าเซิร์ฟเก่าไม่ได้รักเราขนาดนั้นเนาะเราก็ต้องย้ายไประบบ iOS นะครับผมแล้วก็ค่อยเติมนะครับก็จะมีต่างๆมากมายดังต่อไปนี้ โอเคนะสำหรับคนรวยนะครับผมคนตัวอย่างลุงก็ลาก่อยนะครับผมต่อไปนะครับก็จะเป็นสิ่งที่อัปเดตเข้ามาใหม่เนาะก็คือแผนที่ใหม่นะครับผมตอนนี้เหมืองแร่เพชรเปิดไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะแจกทั้งหมด หนึ่งหมื่น เพชรเลยเหรอโอ้ เยอะจังเลยอย่าลืมมาขุดเพชรทุกวันด้วยนะครับอ่าแล้วก็ map ใหม่นะครับผม map ใหม่มีภารกิจด้วยก็เล่นๆไปเถอะห้าสิบรอบนะครับผมก็จะได้ของทั้งหมดทั้งมวลมาเองเนาะก็คือกรอบ map ใหม่ map ใหม่นี้ก็จะมีชื่อว่า map Wonderland นะครับผมดินแดนมหัศจรรย์เนาะมหัศจรรย์ยังไงก็ไปฟังกันตอนนี้เลยนะครับผมอ่ะไปดูรายละเอียดของ map กันหน่อยดีกว่านะครับผม map นี้เนาะก็ขึ้นชื่อว่าเป็น map เมืองพิเศษไม่ใช่เมืองพิเศษเมืองมหัศจรรย์ดินแดนมหัศจรรย์นะครับผมก็ต้องสามารถสร้างดินแดนมหัศจรรย์ได้โดยที่เรานั้นจะต้องตกไปยังพื้นที่พิเศษนะครับผมแล้วก็เลือกเนาะแลนด์มาร์คของเรานะครับผมที่จะเปลี่ยนให้เป็นดินแดนมหัศจรรย์นะครับผมถ้าเกิดว่าเราสะสมดินแดนมหัศจรรย์ครบเจ็ดที่นะครับผมเราก็จะชนะคูณห้าไปได้เลยนะครับก็เหมือนกับ Seven Wonder ใช่ไหม ใช่ซึ่งดินแดนนี้นะครับผมก็น่าจะมีความเกี่ยวข้องกับหัตถ์เทพหน่อยๆนี่แหละสามารถยกขึ้นได้อะไรอย่างได้อย่างนี้นะครับผมแล้วก็ดินแดนพิเศษนี้นะครับผมจะไม่ถูกเปลี่ยนสีจะไม่สามารถวางอะไรได้เลยนะครับผมเห็นไหมว่ามันห้ามอยู่อ่าถ้าเกิดว่าเดาไม่ผิดนะอย่างสุดท้ายนะครับผมเมื่อเรายืนอยู่บนดินแดนมหัศจรรย์ของเรานะครับผมก็จะถูกปกป้องจากการโจมตีด้วย ซึ่งเป็นอะไรที่ค่อนข้างน่ารำคาญอยู่ เอ๊ะเดี๋ยวนะถ้าเกิดว่าดินแดนนี้ไม่สามารถไปสีได้เราจะ victory อย่างไรใช่ไหม เออนั่นน่ะสิอย่างสุดท้ายนี้นะครับผมก็จะเหมือนแบบใหม่ทั้งหมดเนาะก็โอลิมปิกก็จะมีรถบดออกมาด้วยนะครับผมแล้วก็คุกก็จะอยู่ที่ช่องนู่นมุมบนสุดเลยนะครับผม ตั๋วบินเที่ยวด่วนก็ตกปุ๊บเที่ยวปั๊บนะครับผมแล้วก็จุดสตาร์ทที่สามารถได้รับการ์ดดวงมาด้วยนะครับผมเมื่อผ่านเนาะประมาณนี้นะครับผม โอเคอย่าลืมมาเล่นกันด้วยล่ะต่อไปนะครับก็จะเป็นอะไรขอดูโพยก่อน ต่อไป นี้ก็ไม่น่ามีอะไรนะครับผมอ่า ตัวละครฟรีแจกฟรีนะครับผมสำหรับน้องคนนี้หน้าตาจิ้มลิ้มเชียเออ แจกจี้มาให้หมดด้วยนะครับผมตัวละครก็น่าจะเป็นตัวละครน่าน่ารำคาญอยู่ในระดับหนึ่งเนาะน้องมีชื่อว่า ขอดูก่อน โอ้หลายตัวเลยแล้วตัวพวกนี้มาจากไหนนี่ น้องยอมดี้นะครับผมน้องยอมดี้ก็จะมีความสามารถดังต่อไปนี้เนาะเมื่อเริ่มต้นการทำลูกเต๋านะครับผมมีโอกาส ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะชาร์จ super shield นะครับผมสามารถชาร์จได้สูงสุด สอง ขั้นบวก สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อไม่แสดงผลนะครับผมแล้วก็มีความสามารถในการป้องกันการโจมตีบังคับย้ายนะครับผม เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะทั้งหมด สอง ครั้งนะครับผมอีกหนึ่งความสามารถของน้องเนาะเมื่อสร้างอาคารสามหลังนะครับผมมีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ เด้งกลับลงมาในตำแหน่งเดิมนะครับผมบวกอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อไม่แสดงผลแล้วก็มีความสามารถในการกัน victory นะครับ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทำไมไม่มีพื้นที่อันเนี้ยลาวาพื้นที่ปรโลกอ่ะไม่มีหรอ เอ้าไม่มีแล้วความสามารถของ จี อี โว นะครับผมก็คือใน turn ของเราเมื่อเราตกไปยัง landmark ของเรามีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมที่จะ warp ไปยังพื้นที่ใดก็ได้พร้อมกับก่อสร้าง landmark ทันที เอ้าไม่มีการโจมตีเลยเหรอ costume อ่ะ โอเค costume นะครับผมมีหมายเลขหนึ่งกับหมายเลขสองเนาะ costume หมายเลขแรกนะครับผมสิ่งที่เพิ่มขึ้นมาก็คือ เมื่อก่อสร้างนะครับผมมีโอกาส สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะที่จะผุดเมล็ดพันธุ์นะครับผมในพื้นที่ว่างเปล่านะครับผมแล้วก็อีก turn หนึ่งก็จะกลายเป็น landmark เนาะ อ่ะความสามารถของเวอร์ชั่นสองนะครับเมื่อเราทำการก่อสร้างนะครับผมมีโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะเสกนะครับผม อ่าพื้นที่ปรโลกเนาะภายในแถว เออทำไม ก็ก็คือว่าเอาตัวละครมารวมกันแล้วทำไมไม่เอาสองความสามารถนี้อยู่ด้วยกันล่ะทำไมถึงเอามาแยกให้เลือกล่ะว่าจะใช้อันไหนอะหืม <laughs> ผมไม่เข้าใจว่าทำอย่างนี้ทำไมนะครับผมกลับไปเล่นยอมลาดีกว่าไหมอย่างนั้นน่ะ ก็ว่าอยู่เฮ้ยเป็นตัวละครที่แจกมาได้แบบ อ่อนแอสุดๆนะครับผมอย่างอื่นก็ไม่มีแล้วเนาะ ไม่มีแล้วนะครับผมอันนี้คือกิจกรรมนะครับผมที่ collab กับเกมอื่นเนาะก็จะแบ่งเป็นสองทีมนะครับผมตอนเข้าเกมเนาะว่าจะอยู่ทีมหมาหรือว่าอยู่ทีมแมวนะครับผมเราไม่มีสิทธิ์เลือกเพราะว่าเขาสุ่มให้นะครับผม ไอ ดี นู้นลุงอยู่ทีมข้างบน ไอ ดี นี้ลุงอยู่ทีมข้างล่างซึ่ง ก็เล่นเกมไปเถอะเนาะแล้วก็มาต่อสู้กันนะครับผมว่าใครชนะใครชนะก็ได้ของรางวัลไปก็แค่นั้นเลยนะครับผม สำหรับการ์ด การ์ดที่เห็นตรงนู้นอยู่ตรงไหน ก็น่าจะอยู่ตรงนี้ เออ เราได้มาแล้วนะครับผมก็มากดรับกันด้วยล่ะ ตัวในตรงนี้นะครับผม ไม่มีอะไรมากเนาะ มันไม่ได้ของอะไรเยอะแยะก็เลยไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่นะครับสำหรับคลิปนี้นะลุงก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมอย่าลืมอัปเดตตัวเกมก่อนเริ่มเล่นด้วยนะครับ ไปละ จุ๊บจุ๊บ